สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกๆ คน มาพบมาพ้อกับยายนงอีกคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดขอปากนกแก้ว มีดโต้ มีดโต้หลังอ่อนด้ามไม้ประดู่ แล้วก็เสียมขุดนะคะ ทำจากเหล็กแหนบ ตีร้อนด้วยมือ ยายนงบ่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์คือเพิ่นเด้อค่ะ ยายนงก็ตีด้วยมือ ตีแบบโบราณ ตีร้อนด้วยมือนี่ค่ะ บ่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์คือเพิ่นดอก มาเบิ่งอันแรกค่ะ มาเบิ่งอันแรก มีดขอปากนกแก้วนี่ค่ะ มีดขอปากนกแก้ว 2.5 คูณ 11 นิ้ว 2.5 คูณ 11 นิ้ว ราคา 400 บาท มีดขอปากนกแก้ว แอวเหลือ แอวเต็มไหมคะ ตรงนี้เนาะ นี่เพิ่นเอิ้นว่าแอวนี่ ตรงนี้ นี่แอวเหลือ แอวเต็ม บางคนก็ว่า เอิ้นว่ามีดขอแอวเต็ม ยายนงเอิ้นว่ามีดขอแอวเหลือ นี่ค่ะ มีดขอปากนกแก้วแอวเต็มนี่ 2.5 คูณ 11 นิ้ว ราคา 400 บาท ด้ามบ้องค่ะ ทำจากเหล็กแหนบ มีดขอแอวเต็ม แอวเหลือ แล้วแต่ท้องถิ่นสิเอิ้นเนาะค่ะ เฮ็ดจากเหล็กแหนบเด้อค่ะ นี่ สารพัดประโยชน์ ได้ใช้งานได้ทุกอย่างค่ะ ต่อมา มาเบิ่งมีด มีดโต้ปลายตัด มีดโต้หลังอ่อน ปลายตัดด้ามไม้ประดู่ มีดโต้ปลายตัดหลังอ่อน มีดโต้หลังอ่อน ปลายตัดด้ามไม้ประดู่ มึงค่ะ เพิ่นว่า เอาน้อยๆ เด้อยาย ว่าซั่น เอาน้อยๆ เพิ่นบ่มักใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นมักน้อยๆ มันค่อยเบามือ ว่าซั่นค่ะ เอาด้ามไม้ประดู่ ยายนงมีแต่ด้ามไม้ประดู่เด้อค่ะ ยายนงบ่มีด้ามไม้พะยูง บ่มีค่ะ มีแต่ด้ามไม้ประดู่ ลางคนเพิ่นก็ถามหาแต่ด้ามไม้พะยูงเนาะ ยายนงบ่มีดอกจ้า มีแต่ด้ามไม้ประดู่นี่ค่ะ 1.5 1.5 คูณ 10 นิ้ว ราคา 400 บาท อันนี้ค่ะ มีดโต้หลังอ่อน มีดโต้ปลายตัดหลังอ่อน ด้ามไม้ประดู่ 1.5 คูณ 10 นิ้ว ราคา 400 บาท นี่ค่ะ เพิ่นบ่เอาใหญ่ เพิ่นบ่มักใหญ่เนาะ เพิ่นว่าเอาน้อยๆ ยายนงค์ก็จัดให้ค่ะ เพิ่นว่าใช้สะดวกสบาย พกก็ง่ายว่าซั่น นี่ค่ะ ยายนงค์จัดให้เด้อค่ะ อันต่อมามาเบิ่งเสียม เสียมเหล็กแหนบ 3 คูณ 10 นิ้ว ราคา 300 บาท นี่เสียม 300 บาทเด้อค่ะ ทำจากเหล็กแหนบนี่ ราคา 300 บาท นี่ ขุดแล้วบ่ต้านดินเด้อค่ะ ขุดแล้วบ่ต้านดิน เห็นแล้วอยากได้มีดโต้ มีดโต้หลังอ่อน หรือมีดขอปากนกแก้ว หรือเสียมไว้ใช้ โทรมาหายายนงค์ได้ที่ 093-496-3852 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อค่ะ สามารถรับชมได้สองช่องทาง ทางยูทูบ แล้วก็ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงค์พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ